วันนี้มีนัดกับเพื่อนอัลตร้านะคะ จะไปวิ่งกรุงเทพหัวหินกัน ไปค่ะ ตามไปกันเลย
เอานี่แล้วเอานี่โอเค
ขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว
ใครไม่กลมอ่ะผมไอ้เบิ้มมาถอยไป
ออกน้อยมึงออกน้อยมึงก็ เดี๋ยวรอพี่เขา
เอานะ 3 2 1อ่ะ
นี่
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ตอนนี้รอไม้แรกกัน นี่ชมหน้าไม้ที่สองค่ะ ไม้ที่สอง
เปลี่ยนเลยนะ
ได้แต่ ยังไม่เย็นนะไม่เย็นจะไม่ค่อยอร่อย
เอาไว้ในนั้นถุงนึงดิ เผื่อใครกินอะไรได้
ไม่เป็นไรผมชอบนะ
เดี๋ยวเกดไม้สามค่ะ รอพี่ป้อมมาตื่นเต้นมากๆ เจมโก้คู่นี้คู่โปรด เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้ากันนะคะ คู่ต่อไปนะคะเป็น Via Olympus เดี๋ยวหาก่อน ริง คู่นี้ Via Olympus ค่ะสีสวยเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้ากันนะคะ เดี๋ยวจะต่อผัดสี่นะคะ รอพี่เบิ้มสักครู่ แล้วเดี๋ยวเกดจะไป อีก3 กิโลเพื่อจะ ไปส่งผลัดให้พี่ฝน ซึ่งพี่ฝนบอกว่าตรงนั้นอยู่ริมหาดพอดีเลยค่ะ ถึงชายหาดพอดีเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บวิวที่ชายทะเลกันต่อนะคะ บ๊ายบาย ส่งไม้ต่อให้พี่ฝนเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ฝนไปแล้ว นู่น พี่ฝน ไปแล้ว เพื่อนๆคะใกล้จะถึงแล้วเห็นทะเลแล้ว อย่าลืมไปรอกันที่ อีก 3.5 กิโลจะเข้าหัวหินนะคะ อย่าลืมไปรอกันด้วยยี่เห็นทะเลแล้ว น้องบอย ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว อาการมันเป็นยังไงบอกสิ
เอาอะไรก่อน ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ
<laughs>
3 2 1
อานัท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 